สวัสดีค่ะทุกๆคน พบกับช่อง I am L สบายสบายสไตล์ L อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปเก็บสะเดาครั้งแรกเลยค่ะ ไปดูคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ ครั้งแรกที่เจอป่าสะเดานะคะ เยอะมากเลยค่ะกำลังอ่อนๆเลย
ใช่สะเดาฝรั่งไหมคะ เต็มเลยค่ะ ต้นเล็กๆ จากที่ศึกษาดู ในกลุ่มใน YouTube คิดว่าใช่นะ น่าจะใช่ ต้นเล็กๆกำลังขึ้นเต็มไปหมดเลย ทางนู้นอีก น่าจะใช่ คิดว่าใช่แหละ <laughs> เห็นสมาชิกกลุ่มผัก เก็บมาโพสต์ถาม อ้ายมันเยอะนะเนี่ย ดูสิ ดูสิ เก็บไปแกงขี้เหล็ก ใส่ หมูสามชั้น กล้าเก็บ อันที่กล้าเก็บนี่เพราะว่า ศึกษา มาหลายปีแล้ว ก่อนมาอยู่สวีเดน อ่านข้อมูลศึกษาดูรูปดูต้นดูลักษณะใบลักษณะการออกแทงยอด ลักษณะผิว เบิ่งเบิดสุแนวค่ะ จังกล้าเก็บ บ่ได้เก็บสุ่มสี่สุ่มห้าเด้ เห็นว่าก็ดี พอแล้ว แค่นี้ก็เยอะแล้ว หาสิตายบ่พอ บัดสิพ้อ หลายกระเดาะ เดี๋ยวไปดูกันมีผักอย่างอื่นอีกไหม ดีใจจังเลย คนชอบเก็บเห็ดเก็บของป่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้ <laughs> เรามีจักรยานคู่ใจแล้ว ไปไหนไปกัน อ่า ยอดนี่คืองามแท้ อ่ะ ยอดสุดท้าย <laughs> สุดท้ายจริงๆ โอ้ย หลาย อ่อนซ้อน คุณนะ อ่า ลองย่างค่ะ มาเบิ่งฝั่งนี้ งามคัก คุณนะ เบิ่งยอด ถ้าสิบ่เก็บก็อดบ่ได้แล้วแนวนี้ มีคนเก็บไปกินอยู่เด้ นี่ ห้อยหักยอด คุณนะ ยอดยอดสวย เยอะมากค่ะพี่น้อง มาสิอดใจไหวบ่เก็บเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ไปต้มแช่ซองฟิตไว้ โอ้โหยอดหมกคัก ฝั่งทางพี่แห่งงาม เพิ่นสิพ้อบ่ได้ยาก หาเด้ว่าสิตายกะเจ้าคือมีสะเดาฝรั่งเฮาคือบ่มี พุ่นน่ะ ฮอยคนตัด โอ้ แสดงว่าเขาก็กิน บ่น่าสิแม่นฝรั่งดอก น่าสิเป็นคนไทย เยอะจ้า มันซ้อน เอายอดอ่อน ยอดใหญ่ พุ่นน่ะ โอ้โอ้โอ้ ขอโทษที ป๊าด งามคัก พ่อใหญ่ทอมมี่ด่าข้อยอีกแล้ว โอ้มีตู้เย็นใส่แล้วเราอะ เขาว่าแซ่บกว่าใบฟันสิงโต เอาไปแกงขี้เหล็ก สิลองเบิ่งมันแซ่บกว่าอีหลีบ่ เขาว่าเวลาลวกก็แซ่บคือสะเดาบ้านเฮา ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ เพื่อนกินไม่ตายเราก็ไม่ตายเหมือนกัน <laughs> อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเด้อ อ้าวโถ่ยอดมัน มันซ้อนน้ำกันบ่ เดี๋ยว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  พูดนะมีแต่ยอดงามๆมันหักหลายแล้ว เอาไหวแล้ว พูดนะ หักแป๊บเดียว อ่า เห็นเบิดเลย ป่าผักกระเดาแล้วบาทนี้ รู้จักหม่องแล้วบาทนี้ ใช่หมดเลยนะคะ ทุกๆคน เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักอย่างอื่นอีก แต่ไม่รู้วันไหน
ผักต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ บางชนิดก็ถ่ายคลิปเป็นแนวตั้ง มันภาพไม่สวยก็เลยไม่ได้เอาลงให้ดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ